ก็บอกว่าเขาจะโชว์ขั้นตอนการทำให้คนไทยได้ดูนะครับว่าขั้นตอนมันยากขนาดไหนกว่าจะมาถึงนี้บวกไอเดียแล้วก็บวกศิลปะเนี่ยจะเป็นยังไง
そう、まずはもうこういう塊からもう作っていくんですね。これをもう全部これも分解できるようになってるんですね、こうやって。うん。
แล้วเตรียมไม้มานะครับหลังจากนั้นก็ตัดออกมานะครับเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ครับออกมาเป็นสองฝั่งนะครับเพื่อที่จะให้ทำให้ตะเกียบเนี่ยสองฝั่งนี้ขยับได้ครับไม่มีสนิมเนาะเจ๋งเลยก่อนอื่นนะครับก็จะมีต้นฉบับนะครับแบบนี้ครับเอามาทาบแล้วก็มาตัดเอาตามนี้ครับผมรู้เลยว่ากว่าจะมาถึงนี่นะครับต้องลองผิดลองถูกคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกนะครับคนที่คิดจะเลียนแบบคิดที่จะก๊อปตอนนี้อย่า
えっと、じゃあ、えっと、人差し指と
はいはい
親指を。
ถือว่าเป็นคนหลงไหลในความงามของไม้ก็คงจะว่าได้นะคะ
ก็อันนี้ครับน่าจะประมาณนี้เพราะว่าอย่าอย่าลึกไปใส่เพราะว่านิ้วอาจจะใส่ได้แค่นี้เป็นตะเกียบที่ขนาดพอดีกับส่วนตัวผมเลยเนี่ยโอ้โหใช้ได้ตลอดชีพเลยอ่ะดูดิอย่างนี้เลยอ่ะปึ๊บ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 
もしこれで磁石が強いっていう方がいらっしゃったら、
อ๋อはい
うん、
これはいでも先に入れて出すっていう。
そのここに、そうなんです。うん、こっちも、そう、こういうふうに入るんです。
อ๋อ จะลองใช้ดูครับ
そう、チャレンジ。はい、チャレンジ。
Challenge Challenge。